อุปกรณ์ 2 รุ่นนี้นะคะ เป็นสวิตช์ Gigabit PoE Layer 2 ค่ะ ขนาด 8 พอร์ต โดยพอร์ตที่ 1-7 เป็น PoE out สามารถจ่ายกำลังไฟ PoE ต่อพอร์ตได้ถึง 30 วัตต์ สวัสดีค่ะ หนูมินเองค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำอุปกรณ์สวิตช์ Ubiquiti ค่ะ รุ่น USW Ultra Series ค่ะ มีให้เลือกใช้งาน 2 รุ่นด้วยกันนะคะ คือรุ่น USW Ultra 60 วัตต์ค่ะ และ USW Ultra 210 วัตต์ค่ะ 2 รุ่นนี้นะคะจะมีตัวอุปกรณ์ที่เหมือนกันค่ะ แต่ต่างกันตรงตัวอะแดปเตอร์ค่ะ ซึ่งตัวอะแดปเตอร์ของ USW Ultra 210 วัตต์นะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่า USW Ultra 60 วัตต์ค่ะ อุปกรณ์ 2 รุ่นนี้นะคะ เป็นสวิตช์ Gigabit PoE Layer 2 ค่ะ ขนาด 8 พอร์ต โดยพอร์ตที่ 1-7 เป็น PoE out สามารถจ่ายกำลังไฟ PoE ต่อพอร์ตได้ถึง 30 วัตต์ ส่วนพอร์ตที่ 8 นะคะ เป็น PoE in เป็นออปชันเสริม สามารถใช้งานร่วมกับสวิตช์ PoE Plus Plus รองรับ Throughput รวม 8 กิกะบิตค่ะ ใช้ UniFi Network เวอร์ชัน8.0.7 ขึ้นไปในการตั้งค่า อุปกรณ์ผลิตจากพลาสติกโพลิเมอร์ หากเกิดไฟไหม้จะไม่มีการแพร่กระจายของเปลวไฟ สามารถติดตั้งบนโต๊ะหรือยึดติดข้างผนังได้ สามารถใช้งาน PoE ร่วมกับ UniFi Access Point ได้เช่น UAP-AC หรือ U6 Series ต้องการซื้อสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อแอดมินได้ทันทีค่ะ ที่ Line ID KAP Network มีฝ่ายขายช่างเทคนิคดูแลคุณตลอดอายุการใช้งานค่ะ KAP Network มากกว่าการขายสินค้า เรายังมีทีมงาน support ไวไม่ต้องรอ สามารถโทร แชท อีเมล รีโมทได้ทันทีค่ะ หากลูกค้าต้องการตั้งค่าด้วยตนเอง ทางบริษัทมีคู่มือให้ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าแบบไหนลูกค้าวางใจได้ เพราะที่นี่มีทีมงานมืออาชีพ ดูแลคุณตลอดอายุการใช้งาน แนะนำ ปรึกษา จำหน่าย รับประกัน บริการหลังการขายต้อง KAP Network ค่ะ ข้อกำหนดและเงื่อนไขบริการต้องเป็นไปตามบริษัทกำหนด หรืออาจจะมีเปลี่ยนแปลงและบริการ โดยไม่ต้องแจ้งให้ผู้ใช้ทราบล่วงหน้า